สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันพฤหัสที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ราคาทองคำเมื่อวานปรับตัวขึ้นแรงทีเดียวนะคะ ทะลุแนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ แล้วก็ขึ้นไปทำจุดสูงสุดในรอบ สาม สัปดาห์ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่ ดอลลาร์ นะคะ จากประเด็นที่มีการคาดการณ์ว่าเฟดจะยังไม่ปรับขึ้นดอกเบี้ยในการประชุมเดือนนี้นะคะ รวมถึงเดือนหน้าด้วยก็คือเดือนกรกฎาคมนะคะ ก็เลยทำให้เงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าต่ำที่สุดในรอบ ห้า สัปดาห์เลยนะคะ ทางด้านกองทุน เอส พี อาร์ เมื่อวานไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงปริมาณการถือครองทองคำ นะคะ ราคาทองคำปิดตลาดเมื่อคืนนี้นะคะ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง ดอลลาร์ บวกเพิ่มขึ้นมาถึง สิบเก้า ดอลลาร์เลยค่ะ ตอนนี้ตลาดก็คงมุ่งให้ความสนใจกับการประชุมเฟดในสัปดาห์มาก ในสัปดาห์หน้ามากกว่านะคะ มันประเด็นในสัปดาห์นี้คิดว่าอาจจะไม่ค่อยมีผลอะไรมากมายนะคะ ก็การประชุมรอบนี้นะคะ ตลาดก็มีการคาดการณ์ว่าเฟดจะยังไม่ ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ ถ้าเกิดเราไปดูสัญญา ล่วงหน้านะคะ ส่วนอัตราดอกเบี้ยที่เป็น Fed Fund Rate Future นะคะ ก็สะท้อนให้เห็นความเป็นไปได้ที่เฟด จะปรับขึ้นดอกเบี้ยในการประชุมเดือนมิถุนายนก็คือรอบนี้แค่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็การประชุมในเดือนกันยายนมีความเป็นไปได้ว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ย แค่แค่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนวันนี้จะมีคำแถลงของประธานธนาคารกลางยุโรปนะคะ ก็คงต้องดูว่าเขาจะมีการกล่าวถึงแนวโน้มนโยบายการเงินของธนาคารกลางยุโรปหรือเปล่านะคะ ก็ถ้าเกิดเราไปดูตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งนะคะ ที่ประกาศออกมาวันอังคารก็ถือว่าดูดีขึ้นนะคะ ขยายตัว ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ จากที่ครั้งแรกที่ประกาศออกมาขยายตัว ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แสดงว่า แนวนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายก็เริ่มได้ผลเหมือนกันนะคะ นั้นความเป็นไปได้ที่ ธนาคารกลางยุโรปเนี่ยจะมีการออกมาตรการผ่อนคลายทางการเงินเพิ่มเติมในช่วงปีนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีแล้วนะคะ ส่วนคืนนี้สหรัฐอเมริกาจะเปิดเผยจำนวนผู้ขอการว่างงานรายสัปดาห์ตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น สองพัน รายค่ะ เป็น สองแสนหกหมื่นเก้าพัน รายนะคะ แนวโน้มราคาทองคำทางเทคนิคต้องบอกดูดีเหลือเกินนะคะ หลังจากที่ทะลุแนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ขึ้นมาได้ราคาทองคำณตอนนี้นะคะ ยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ทุกเส้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นภาษาเทคนิคก็บอกว่าน่าจะเป็นขาขึ้นนะคะ แต่จะขึ้นไปไกลได้แค่ไหนก็คงต้อง ดูก่อนนะคะว่าอาจจะเป้าหมายรอบนี้นะคะในการปรับขึ้นเนี่ยอาจจะประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ถึงอย่างดีที่สุดก็คือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์นะคะในช่วงกลางเดือนที่แล้วก่อนที่เราจะ เห็นการเปิดเผยรายงานการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี แล้วก็ตลาดกลัวนะคะว่าเฟดจะปรับดอกเบี้ยในการประชุมครั้งนี้แต่ตอนนี้มุมมองก็กลับข้างแล้วก็ทำให้ราคาทองคำมีโอกาสกลับไปที่จุดเดิมได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นแนวต้านระยะสั้นจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์นะคะผ่านขึ้นไปได้ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนแนวรับระยะสั้นนะคะในการเข้าซื้อ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะคะเร็วร้ายที่สุด หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ นั้นลงทุนใน โกลด์ ฟิวเจอร์ นะตอนนี้นะคะแนะนำปรับตัวลงมา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เข้าซื้อได้นะคะจุดขายตัดขาดทุน หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยนะคะเมื่อวานนี้ ก็ถือว่ายังปิดตลาดปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อยู่นะคะถึงแม้ว่าระหว่างวันอาจจะมีแรงเทขายออกมาแล้วก็ทำให้ ดัชนีเนี่ยนะคะยืนอยู่ในแดนลบนะคะเมื่อวานก็ได้อาศัยนะคะหุ้นกลุ่มพลังงานที่ราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้นะคะก็เป็นพระเอกที่ ดึงให้ดัชนีเนี่ยปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นมาได้นะคะ แรงเทขายนะคะมาจากนักลงทุนสถาบันนะคะเมื่อวานขายสุทธิออกมา หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะคะต่างประเทศยังคงซื้อต่อนะคะ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทนะคะแต่ถ้าเกิดมาดูในตลาดอนุพันธ์หรือตลาดทีเฟกซ์นักลงทุนต่างประเทศ กลับมามียอดขายสุทธิใน เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะคะปริมาณขายสุทธิ ห้าพันสองร้อยแปดสิบเก้า สัญญา สัญญาเดือน เอ็ม นะคะมีการอ่อนตัวลงเข้าใกล้แนวรับนะคะ เก้าร้อยสิบ ถึง เก้าร้อยสิบห้า จุดนะคะแล้วก็มีแรงเริ่มมีแรงฟื้นตัวกลับขึ้นใหม่นะคะก็ประเด็น ปัจจัยบวกก็เป็นเรื่องราคาน้ำมันที่ปรับตัวขึ้นแต่ว่าประเด็นใหม่ๆก็ไม่ได้มีอะไรนะคะอาจจะเป็นเรื่อง การคาดการณ์เรื่องการปรับขึ้นของเฟดที่ชะลอออกไปนะคะส่วนหนึ่งก็จะทำให้ เม็ดเงินเนี่ยนะคะไหลออกจากตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกากลับมาตลาดหุ้นเอเชียนะคะตรงนี้ก็สังเกตว่าเมื่อวานตลาดหุ้นเอเชียส่วนใหญ่ยังปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะถึงแม้ว่าจะมีข่าวร้ายเข้ามาก็ตามนะคะส่งออกของจีน ก็ลดลงไป สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะทางธนาคารโลกก็มีการปรับลดประมาณการเศรษฐกิจโลกปีนี้ลงนะคะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะมองว่าปีนี้น่าจะขยายตัวแค่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ตลาดหุ้นเอเชียก็ยังฝืนปรับตัวขึ้นได้นะคะ ไฮไลท์นะคะก็คงเหมือนเหมือนทองคำเลยก็คงเรื่องการประชุมเฟดในสัปดาห์หน้าเป็นหลักนะคะ เก็งกำไรนะคะดูตามกรอบแนวรับแนวต้านเป็นหลักนะคะแนวรับ เก้าร้อยสิบถึงเก้าร้อยสิบห้า จุด เข้าซื้อได้นะคะ แล้วก็ เก้าร้อยสามสิบถึงเก้าร้อยสามสิบสอง จุดก็เป็นจุดที่ระวังแรงเทขายที่อาจจะมีกลับออกมาค่ะ Single Stock Future ที่แนะนำนะคะ ซี เค Future ที ที เอ Future นะคะ ซี เค Future จะเห็นว่าราคาหุ้นปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะหลังจากที่ช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยปรับตัวขึ้นอย่างร้อนแรงนะคะช่วงนี้ยังมองว่าอาจจะเป็นการปรับฐานนะคะเพื่อจะขึ้นต่อได้นะคะแนวรับในการเก็งกำไรระยะสั้น ยี่สิบหกบาทห้าสิบสตางค์นะคะ แล้วก็ถ้าเกิด ปรับตัวลงต่ำกว่านี้นะคะก็ให้จุดขายตัดขาดทุนที่ ยี่สิบหก บาทค่ะ ที ที เอ Future นะคะราคาหุ้น ที ที เอ ก็มีการดีดตัวขึ้นมากในการซื้อขายเมื่อวานนี้นะคะ Volume ก็ support นะคะเพิ่มขึ้นมาด้วยเหมือนกันเพราะทางเทคนิคก็บอกว่า ไปได้ต่อแน่สำหรับราคาหุ้น ที ที เอ นะคะ แนวรับในการเข้าซื้อเก็งกำไรนะคะให้ไว้ที่ แปดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ถึง แปดบาทแปดสิบ สตางค์นะคะจุดขายตัดขาดทุนให้ไว้ที่ แปดบาทหกสิบ สตางค์นะคะผ่าน เก้า บาทขึ้นไปได้ก็ขึ้นต่อนะคะมีโอกาสขึ้นไปถึง เก้าบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ